สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน มืดขอมีดหน่อยหนึ่งอัน
จะเอาอะไร
ไปตัดใบตองสักสองสามใบ
ทำอะไร
ทำขนมกล้วย
โอ้อยู่นาก็เยอะแยะ
ฮะ
ใบตอง
เอาไหน
อยู่นาก็เยอะแยะ
ตรงไหน
หลังบ้านนี่อะไรเต็มเลย
มันห่อไม่ได้เนี่ยนะใบตองนั้น
มันหย่อไง
มันต้องห่อใบตองไอ้นั่นมันต้องห่อใบตองน้ำว้า
ตองนะมันฟา
โอ้ไม่ได้ชอบเด็ดกับเขาเลยว่ะ
โอ้ยเกือบเกือบลงเกือบลงมาแล้วอันนี้อันนี้ไม่ได้ทำคอนเทนต์นะอันนี้อันนี้จะเป็นขึ้นเรือ
โอ้ยเขาต้องจับเรือ้ไว้
โอ ย
ของแท้ของแท้
ก่อน ไม่ใช่ว่าจะขึ้นก็ขึ้นนะมันไม่ได้ขึ้นง่ายๆนะ มันต้องมัดไว้ก่อน
พี่น้อง
ไม่ไม่ต้องเอาน้ำออกก่อนพี่เอ็น เฮ้ยอย่าจีขำกิ้งอีกแล้ว
โอ้ยพี่น้อง
เกี่ยวกับดอก
ได้ยินเสียงโรมเลย
เหี่ยวเหี่ยวเหี่ยว เหี่ยวขย้อน
จะไป ไปขึ้นเรือ
เหี่ยวขย้อน
สวนี่กลุ่มนี้มาที่ไรหาทุกทีเลย
ฮะ
ตาย ไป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 
พ่อจะไปเอามะตองกล้วย
เอาขอข้ามทวีปแม่
เอาไป
ขอข้ามทวีป
ไปนี่นี่
ขอตองกล้วยด้วยนะ
เออ
เอา
บ่ได้ก็เอาค่อยบ้านเพิ่นว่าบ่ให้เฮา
พอบ้านเพิ่นว่าไม่ให้ว่าสั่น
โอ้ย ค่อยขอ
อ่ะพ่อเจ้าว่าบ่ให้นะ บ่ให้ตองกล้วยกับสิขอตองกุ้งนี่ล่ะ โอ้ยพ่อมืดจะไม่ให้คุณยูโร พ่อมืดจะบ่ให้
เอาไปจาน
ไปจานที่ใส่ ไปจานก็ห่อได้
โอ้แมงเข้าเลย
จานกันอยู่มองกันดีมอง มองเครื่องเสียง
อุ้ยดีนะ
เอาเครื่องเสียงนะบอก
ดีนะเมื่อกี้คอยรีบมาทุบตรงนี้ก่อนไม่งั้นจุงเลยนะยะ
เออ
อุ้ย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 
ปลามาแล้วเอง
ฮะ
นั่น
เอาปลา
อันนี้ตอดบอบๆแม่นความลาว
เออเออเออ
แม่นความลาว
โอ้ยปลามาทันทีเลยครับพี่น้อง
โตเนี่ย
ป้าคิดว่าให้อาหารกู
โอ้โห
ไปแล้วจ้า เยี่ยวยอดเยี่ยวเลย
ไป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 
ยาขำกิ้งเลยเหรอย่า
เกือบเยี่ยวแตกเลยพี่น้อง
โอ้ย ไม่เท่าไหร่แล้วก็ค่อยขึ้นอยู่วะเข้ามาห้ามว่ายายานั่นไม่ทัน
ฮะ
ปลุกปุ๊บปุ๊บก่อนบ่
เออเออบรุปปุยไปเลย
ตื่นเสือเด้อ
อืม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเอามีดมาก่อน
เอา เอากล้วยก็เอาผู้ใดสิเอาหยังก็เอา
เออ
ปวด
เอาไปที่เอายัง
เอาผู้ใดเอาหยังก็เอาบอก
โอ้ย พอมืดว่าบ่ให้บ่ให้เอาได้อพอมืดจะว่าบ่ว่าซั่น
บอก อืม
เออพอมืดจะมาเฝ้าสองมือเป็นเจ้าของแล้วเออ
เราก็พูดเหมือนบ้านเราอะนะ
อืม ไปเขาจะไปถ่ายแล้วก็ไปแต่ค่อยจะเอาใบตองอยู่
ไปที่บ้าน
ฮะ
สอออกไหม
อืม
เพราะที่เขาไม่เอาใบตองอย่างนี้
เราเห็นผักบุ้งแล้วเดี๋ยวเราไปเด็ดผักบุ้งก่อน
เจาะเจาะออก
นะพี่ยูโรขอผักบุ้งในเด้อ มีผักบุ้งอยู่บ่เออเออเด็ดเอาไปโลด เด็ดเอาไปโลดนี่เอาตะกร้ามาใส่น้ำ อืมพี่น้อง อ่าผักผักบุ้งแซ่บ อืม เฮ้ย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  อืม
แบบนี้นะคะ ตัดใบตองไปทำขนมนะคะสิ
โอ้โห ยอดอ่อนๆยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลยพี่น้อง โอ้แถวนี้เขา ผักบุ้งเขาแดงเนาะ อืม ผักบุ้งนะ FC หาผักบุ้งนะ FC เพื่อนเขาหาอะไรไม่รู้ เจอไหมเจอไหม เจอไหม เจอไหม ผักบุ้งผักบุ้งไปผักกัน ยอดมันไม่ค่อยมีเนาะ
ฮะ
มันไม่ค่อยมีโอ้เจอแล้วเจอแล้ว
แกตัดไง
โอ้เจอแล้ว FC เจอแล้ว น้องชายคนนั่งไปเก็บ เพราะว่าน้องชายพี่ยูโรเขาชอบกินผัดผักบุ้งเหมือนกัน อืมเห็นแกเก็บอืม
แล้วไปซื้อของอันนี้ ไม่แย่นี่
ตามมาใบใหญ่
บ่ได้เตรียมยังมาเลย ใจเอาดาบหนาเลยเห็นป่ะ
เออ ไม่ได้เตรียมนะนะบ้านเขาก็มีบักนี่ บ้านเขาก็มีเนาะคุณก็มาเอาแล้วแหล้ว บักนี่มึงจะเร็วนะบักนี้มันขยัน
พูด มาในบ้านก็บ่ได้อันนี้เลย
ฮะ
ตาย่ากำลังเดินไปเอา
พอแล้ว
พอแล้วบอกงาน
น่ะ
เร็วแท้เพื่อนนี่
คู่หูย่านี่รวดเร็วเลยนะ
คู่หูนี่เร็วแท้เนาะเรื่องเอ็กขนมขนมเนี่ยเนาะ
ถ้าย่านี่บ่ไล่เลย
เรื่องใบตองนี่คอยบอก
บอก
อืมไป จะจวด
ถนัดเลยแมันบอก
หนัดเลย
เพราะว่าทำมาตั้งแต่ลูกจนเล็กจนโต
ทำลูกรับปริญญาตรีโท
โอ
ยาตีโทไปเลย
้ ปริปริญญาโทเลยบอกเพื่อนบอก
เรื่องใบตองกล้วยๆนี่แหละ
เหรอ
เรื่องกล้วยกล้วยต้องบอกป้าไทยบ้าน
อืม อืม
ถนัดมากเลยนะป้าบ้าน ห่อก็สวย ห่อตองก็สวย
ห่อเป็นอันแค่อันยังก็เป็นแบบอันเดียวแบบ คือขนาดเท่ากันอะว่าไปเถอะ
เออ แบบเอาเท่ากันเลยนะ ทำไว้ให้เรา หาไม้มาค้
ค้ำแล้วเด้อบ่มีไหมเนาะบอกน้องเราตอนนั้นไปตัดให้เราเขาย่าไป
ำตัด
ย่า
ตัวมันตัดตัวมันล้มลงค่ะไปตัดไป
ย่า หนูขอพี่ยูโรแล้วว่าหน่อกล้วยหน่อนึง เนี่ยหน่อนี้เนี่ยหน่อข้างเอ่อ
เจ้าจะไปปลูกไหนจ้ะ
ปลูกหลังบ้านข้างห้องน้ำไว้ใช้
ย่าอาชีไม่ไหวไป
ข้างบ้านบอก
ใบตอง
ย่าอาชีเห็นแล้ว
คุณยูโรขออนุญาตตัดนะคะ อ้าวพ่อมืดจะมาหาอีกแล้ว
น่า
มันสิขามแม่ มันสิหาแม่มันได้หรอ
ตัดจุดเลย
มันบ่ได้ แม่มันสิตัดแล้ว
มันก็ต้องตัดใช่ไหมย่าเพราะว่ามันหักแล้ว
เป็นดอกแล้วนี่
เอาแบกมาให้พี่น้องเพื่อนไป
นะแบกไปให้พี่น้องเพิ่นว่าซั่น
ตัดใบมันจมไว้
เออเขาก็ไปเอาให้น้องเพื่อนไว้
เนาะ อ้ามเอาไม้ที่เรามาค้ำไว้ให้เราแต่เห็น
อุ้ยอันนี้มันต้นอะไรอ่ะ ต้นอะไรน่ะ เออนี่ ละมุด
ปืนทองคู่หูนะฮูฮ่าฮูฮายอาจารย์นี่นะคะทางที่เรา ได้ขุดแล้วก็
เฮ็ด
ทำอันนั้นเรียบร้อยแล้ว ได้ยังจากอันและ
ได้เงินอย่าง
ฮัลโหล
พักติ้วใส่แกงเห็ด
อืม
เออแมนความ
อืม
ได้ผักติ้วเพื่อนพี่ยูโรมีผักติ้ว
ผักติ้วใส่แกงเฮ็ด
นี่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 ใบตองใบนี้นี่สวยนี่
พอแล้ว
พอแล้วบ่
พอแล้ว
ของพี่ได้เยอะปุ๊
อ่ะนี่ค่ะเอฟ
พี่เดินเก็บอย่างเดียวเลย
ซีนี่เราก็จะมาหา
อะไรของ
อ
พี่เดินเก็บอย่าง
แม่
่าใบตองนะคะ
เดียว
ที่จะไป ทำขนมกล้วยนะคะ เรามีกล้วยนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะเราอยากได้กล้วย นี่ค่ะ อ่าอยากได้กล้วยหน่อ หน่อนี้นะคะ เอฟ ซี อุ้ยหน่อนี้ก็ได้ เนี่ยเราจะเอาไปปลูกนะ เอฟ ซี นี่ ย่าย่าอะไรอะ อยากได้เสียม
ฮะ
อยากได้อ่ะนี่นะคะ
ก็ได้ว่าอยากได้เถอะว่าพี่เอ็นจะ
โอ้
รู้ว่าแต่ผักบุ้งมันเยอะ
มันไม่งามแล้ว มันขึ้นไปยังบักอันนี้ บักมือมันขึ้นไปยังลังกาแบบนี้ มันต้องกินไปเฮ็ดหยังว่าไม่เฮ็ดโกโก้โก้
ไม่เอาหนอนนี้
ขอ
ผมอยู่หลังคาผม
อ๋อสองหนอบ่
ขอพี่ยูโรได้ไหม
ผม
เออเอาไปปลูกจะได้ใช้ใบตอง
มันจะอันนั้นโอ้บังแล้วบังแล้วบังแล้ว บังบังบัง
บ่ามืดมาตั้งแต่เช้าคุณบ่ยา
มามาเที่ยง
อ๋อ
ว้าจะเป็นไหมเนี่ย
อุดหลังคา
ฝนก็มาแล้วที่เราให้ตรงก้อน
แอบซองแอบซอง
เอามาแล้วไปซื้อ
อ้าว
อุ้ย
น้ำชามาแล้ว
มาแล
ต้นสวยเนาะ
้ว
กล้วยน้ำว้า ใช้ใบได้
แต่ละมือแต่ละเว้นเรียดยัง
โอ้จะเอาไปปลูกที่นาบอก เออมันอันนั้นมันต้องไปเอาต้นต้นโคน
ขุดลึกๆขุดลึก
โอ้ลืม มันมันมันอันนั้นได้เอ้ยเอ้ย
ๆอืม
ต้องเอาหากมันพร้อมหากมันไม่ได้เลยตัวนั้น
อืม ขุดลึก
ต้องหัวเงาไว้ด้วยเนาะ
เออต้องเอาหัวเงามันไปพร้อมแล้วบางต้นก็
ๆถึงบอกว่าให้ขุดลึกๆไง
อืม
นี่เอาหนอใหญ่จังเลย
ขอแล้วนะคะ
ไปแล้วตอน อืมแม่นต้องเอาโน่แบบมันมันง่อยนะมันจังซับเอาสบายมันอาจจะ ได้ไหมป้าได้บ้านจะได้ไหมนะ
ได้
ให้ป้าดาไปช่วยนะป้าดาน่ะสุดยอดเก่งเลยนะน่ะ
อืมก็ในบ้านก็เก่งอยู่ อืมนั่นเลย
ค่อยไม่ได้ค่อยไม่ได้ค่อยเสียมนะก็หนักเป็นหนัก
ค่อย
เปลี่ยนโหย
ดาด้ายืนบังหมดเลย
เหรอไหน
ยืนบังกล้องหมดเลย
อ๋อเขาก็ไม่รู้ว่าจะตั้งกล้องอ๋อ
ดู ดู
อ๋อคน
ดู ดู
คนเก่านะจะมาเทไปทางนั้นเนาะ
ไม่ได้เลย ได้ไม่เกี่ยว
เสร็จ
มันไม่ได้มันไม่มีหัว
กิน
อืมต้องไปขุดใหม่
พอแล้วของ
เออเห็นในคลิปเขาบอกว่าเอาหัวกล้วย
ไม่นะเอาอันเอาอันฟาง
เอาเอาไปทำวุ้นน่ะนะ
เอาฟางไปมัดเอาฟางไปมัดใบตอง
เสร็จแล้วนะคะสีคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ